สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครอบครัว MMK ค่ะ วันนี้ขาดหนึ่งคนลูกชายไปโรงเรียนค่ะ
ครับผม
อยู่กับพ่อสองคน
ครับ อยู่กับพ่อสองคนนะครับ แม่เมย์ครับ
พ่อขวัญค่ะ
ครับน้องมิกไปโรงเรียนครับ
มิกกี้ไปโรงเรียนค่ะ
วันนี้ จะมารีวิว อินทผลัม ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับรสชาติ ของอินทผลัมสด เป็นยังไง แต่ก่อนเคยชิมอยู่แต่ว่า เคยชิมเคยทาน แต่ว่าเป็นอินทผลัมที่อบแห้งนะครับ เอามาขายตามแมคโคร วันนี้เราจะมาให้ชมดูนะครับ
อินทผลัมสด
นี่นะครับ สองถุงนี้ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรไม่ได้ถามเขา ตัวนี้จะแพงหน่อยนะครับตัวนี้เป็นสีนี่จะแพง
ลูกไม่เหมือนกันนะ
ประมาณครึ่งโลหรือว่าครึ่งโลนี่แหละครับ ครึ่งโลหรือว่า1 โลเนี่ย อันนี้240นะครับ อันนี้220ครับ เราจะเห็นตามตลาดหรือว่าตามข้างทางเขาขายใส่กล่องขายนะครับ วันนี้ได้ไปตลาดไทย ก็เลย ถือโอกาส ไปซื้อ แล้วก็ไปเดินดู เดี๋ยวเราจะมารีวิว ว่าทานแล้วเป็นยังไงเฮ้ยแกะดูก่อน แกะดูก่อนไหม ไม่เคยทานแต่แม่บอกว่า ซื้อมาลองทานดูหน่อย นี่ครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะ
สีนี้จะเป็นแบบนี้ นะ
ใกล้ๆไว้ใกล้ๆ
ทำไมเราปาก
ไว้ใกล้ๆ เอาออกมา รสชาติมันจะต่างกันยังไงมันมี แบบเป็นสีม่วงก็มีนะครับ แบบเป็นสีม่วงเดี๋ยวมาใกล้ๆ นี่นะครับ เห็นในต่างประเทศเขาจะ ที่เพื่อนเขาไปทำงานอิสราเอล เขาจะนับผลนะครับ1 2 3 4 5เขาจะเอาไว้แค่นี้นะครับ9ผลหรือ10ผลตรงนี้เขาจะตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งเพื่อจะให้ลูกมันโตมันใหญ่ แต่ว่าบ้านเราไม่รู้ว่าเขาแต่งกันยังไงเนี่ยเขาจะไว้10ลูก1 2 3 4 5เนี่ยเขาจะตัดทิ้งเลยตัดทิ้ง เยอะมาก ถ้ามันดกมาก ในพวง ที่ ในพวงอย่างเงี้ย ที่มันเป็นพวงใหญ่ๆถ้ามันดกมากเขาก็จะตัดออกนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาผลใหญ่ อยู่ที่อิสราเอลนะครับที่เพื่อนเขาถ่ายลง แต่ สองสีนี้ รสชาติจะเป็นยังไง เราต้องไปล้างก่อนนะแม่
นะ
ก่อนที่ จะมาทานกันนะครับ เราไปล้างก่อนเราไปดู ตอนที่ผมไปซื้ออยู่ที่ตลาดไทย รอก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เรามาชมบรรยากาศ ตลาดอินทผลัมกันนะครับ อยู่ ตลาดผลไม้รวมนะครับ ตลาดไทย พอดีวันนี้ ได้มาซื้อของนะครับ ก็เลย แวะ หา ดูอะไรแปลกๆหน่อย ก็เลยมาเจออินทผลัมนะครับ ตอนนี้กำลังออกนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ สีเหลือง สีม่วง สี อมม่วง สีแดงอ่อนๆ เยอะแยะครับ เป็นไงบ้างครับ ตลาดอินทผลัม ของตลาดไทยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ราคาแตกต่างกันไปนะครับ ลองมาถามดูได้นะครับ ตอนนี้ยังเยอะอยู่นะครับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจ ก็ลองมาเดินดูนะครับ ตลาดผลไม้รวมของตลาดไทยครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ แฟนเพจ Facebook ครอบครัว MMK ครับ แฟนเพจ YouTube ครับ พ่อมิกกี้พาไปชิมครับ จะพามาตลาดไทยเนี่ยแหละครับ มาตลาดผลไม้ แล้วก็ตลาดผักสดครับ
เป็นครึ่งโลกับกิโลใช่ไหมพี่ เราจะซื้อ อันนี้สีเหลืองหรือว่าสี เป็นสีนี้นะ
เหมือนกัน
ไม่
อันเนี้ย240
สีผลมันนะครับ
นี่ไงมีอยู่
เราจะซื้อแบบนี้นะครับ จะเป็นสีนี้ นี่ครับ แล้วก็นี่สีเหลือง ได้แล้ว ไปก็ เดินดูเลยครับ ก่อนกลับ
กลับแล้วครับ ไปเจอกันที่บ้านครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่า รสชาติเป็นยังไงบ้าง ไปเจอกันที่บ้านครับ
ของมาฝาก อ้าวไปไหนหมดอะ ลูกไปโรงเรียนครับ โอ้ เดี๋ยว ทำ กินตลาดแป๊บหนึ่ง
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
มาแล้วครับกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ที่ไปดู ในคลิป ที่ไปซื้อเยอะไหมครับ มีแต่ลูกสวยๆนะครับลูกโตๆลูกสวยๆลูกสีม่วง ออกสีแดงก็มีนะครับ ไม่มีเฉพาะอินทผลัมนะครับที่ตลาดผลไม้ตลาดไทย เยอะครับเดี๋ยว คอยเอามารีวิวให้ดูแต่ละผลไม้นะครับ เรามาลองกันก่อนนะครับ เอาไหม
สีไหนพ่อเอาสีนี้ไป
เอาสีไหน
สีนี่แหละสีอะไร พ่อก็ไปชิมสี
อ้าวก็เอาสีนี้ก่อน ลูกชายไม่อยู่ครับลูกชายไปโรงเรียน กรอบ เป็นไง น้ำผึ้ง
หวานอยู่
หวาน เจี๊ยบเลย เม็ดนะครับ
เหมือนอะไร
มันหอมเหมือนน้ำผึ้ง เป็นหวานหวาน หวานกรอบ ถ้าเป็นมะละกอไม่ใช่
เหมือนอะไรวะบ้านเรานะถ้าจะพูดถึง พุทราก็ไม่ใช่ละ
ล่างๆจะออกเป็นรสฝาดนิดนึงนะครับติดฝาดนิดนึง
ออกหวานนิดนึงแต่หวาน
ผลล่างๆ
มาก มันฝาด
ครับ หวาน อร่อย สีนี้กิโลนะครับกิโลละ240 บาท ที่ตลาดไทยนะครับไม่รู้ว่าเอามาขายข้างทางกับตามร้านนี้จะตกกิโลละเท่าไหร่นะครับ
แต่เขาขายข้างทางเขาห้อยแบบนี้
ทั้งห้อยทั้งใส่ถุงใส่กล่อง
ห้อยแบบนี้เลย ของพ่อเป็นสีเหลืองลูก พอละ หวานฝาดนิดนึง
หวาน หวานเหมือนน้ำผึ้ง ตัวนี้จะหวานเหมือนน้ำผึ้งนะครับ เอาสีเหลือง ลูกโตนะครับลูกใหญ่อันนี้ลูกเรียวนะครับ
เหมือนมะไฟบ้านเรา
ลูกเรียวเหมือน องุ่นนอก องุ่น นอก อันนี้เหมือนพุทราครับ
ฝาดมากก็ ฝาด
<laughs> ต้องลองต้องลอง
ไม่เคยกิน
หวาน
หวานแต่ว่าแม่ว่ามันฝาด
เอาลูกตรงไหน พ่อเอาให้ดีกว่า หวาน ลองลูกใหม่ ลูกใหม่ หวาน
หวานอยู่
หวานไหม ลองข้างล่างดู ข้างล่างครับข้างล่าง หวานอยู่นะ
แม่ไม่ชอบ แม่ว่ามันฝาด
ข้างล่างไม่ค่อยหวาน นะ มันจะเป็น นะ 1 2 3 4 5ว่าไง ถ้า เดี๋ยวนะ
แม่ไม่ชอบแม่ว่ามันฝาด
ตัวนี้จะไม่หวานมากเหมือนตัวนี้ใช่ไหม
ไม่หวานกว่า แบบนี้หวานกว่า
ตัวนี้หวานเหมือนน้ำผึ้งเลย หวาน หวานจริงเลย แล้วมีอีกสีหนึ่ง สีม่วงม่วงจี๊ดเลย ไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่ผมไม่ได้ถาม
มันเป็นยางๆเนาะ
ฮะ
เหมือนยางมันเหนียวติดมา
มันเป็นยางอยู่ เพราะว่ามันเป็นยาง แต่ไม่เป็นอะไรกินสดได้ครับ นี่คือลูกสดอินทผลัมนะครับ เปรียบเทียบกันสองตัวนี้ ตัวนี้จะหวานมากนะครับ
อันนี้หวานกว่า
หวาน
อันนี้หวาน
ตัวนี้ไม่ค่อยหวานหวานแต่ไม่หวานเท่าตัวนี้
ไม่หวานมาก
รสชาติครั้งแรก ที่ทาน
แต่แม่บอกว่ามันติดฝาด
แต่ติดฝาดเหมือนกัน ตัวนี้ก็ติดฝาดเหมือนกัน แต่ว่าทานไปทานมามันหวานหวานอมไปเลยครับไม่ติดปากนะ แต่ว่าหวานเนี่ยติดปากฝาดไม่ติดปาก
ตอนกินมันจะฝาดนะ
ใช่ เรา รีวิว พอสังเขปนะครับ ถ้ายังไงก็ลองซื้อมาทานชิมดูนะครับ ราคาก็จับต้องได้ครับ มีเป็นกล่องนะครับกล่องจะราคาถูกกว่า เขาซื้อ เขาขาย เป็นกล่องด้วยนะ เขาแบ่งขาย ยังไงก็ลองซื้อมาชิมดูนะครับเผื่อว่าใครจะชอบหรือว่าติดใจ เป็นกิโล โลละ120 150แต่ว่าเขาขายเป็นพวงใหญ่ แต่ที่ตลาดไทยนะ เป็นที่ค้าส่งนะครับผมไม่ได้ถามราคาค้าส่ง ผมไปถามแค่ราคาเนี่ย
ราคาปลีก
ราคาใส่กล่องใส่อะไรขาย ใส่เป็นกระเช้า ขายนะครับ ใส่เป็นกระเช้ามาขาย ยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามช่องด้วย ช่อง
MMK
ฮะ
MMK อะไรพ่อพูดสิ
M
แฟนเพจ
เหรอ
ครอบครัว MMK แฟนเพจ
ครอบครัว MMK แฟนเพจ ทาง YouTube YouTube ของเราจะเป็น
มิกกี้อยากเที่ยวค่ะ
มิกกี้อยากเที่ยวแล้วก็ ครอบครัว MMK นะครับ แล้วก็ แฟนเพจทาง Facebook ครอบครัว MMK นะครับ แฟนเพจ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากช่องเล็กๆด้วยฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เราจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ
ครับผม พวกเราจะนี่แหละครับจะมารีวิวอาหาร หรือพาไปเที่ยว ไปเที่ยวไปวัดไปไหว้พระทำบุญเนี่ยครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเราไปชม เรารอชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมและขอให้ทุกคนกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ